ครับตอนนี้เราอยู่ที่ซอมซ่องแน่นะครับ หรือก็คืออ๋อ หอดูดาวโบราณนะครับ ตอนนี้เรามาดู ดอกทิวลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินข้างไปข้างในนะครับ ดอกทิวลิปอยู่ตรงนั้น นี่ครับ ตอนนี้เขามา ขายว่าวกันนะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวก็ซื้อว่าวไปเล่นกันนะครับ ตรงนี้ก็คือเอ่อ ที่ขายตั๋วนะครับรถรางนะครับ นี่ครับ ผู้ใหญ่นะครับ สามพัน วอนนะครับ แล้วก็เด็ก สองพัน วอน เขาก็จะพาขี่รถรางนะครับ รอบ เอ่อ สวนซอมซ่องแดนะครับ นี่ครับตอนนี้ เขามาเล่นว่าวกันนะครับ คนเกาหลี นี่ครับรถรางนะครับ ออกเป็นเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับ ทุกที่ของเมืองเคียงจูนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งที่วัดพุนกุกซานะครับ ที่เออ เป็นสถานที่ ที่นักท่องเที่ยวเขาไปชมเออดอกซากุระกีบซ้อนกันนะครับ เพราะว่าอาทิตย์นี้ก็คือ จะบานเต็มที่นะครับ แล้วก็ที่ซอมซ่องแดนะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีดอกทิวลิปนะครับ แล้วก็นี่ครับลานลานให้เล่นว่าวนะครับ เต็มท้องฟ้าไปหมดเลยนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่า อากาศเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนนะครับ นี่ครับซอมซ่องแด้นะครับ หรือว่า หอดูดาวโบราณนั่นเองนะครับ มีอายุมากถึงเอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นหอดูดาวที่ใช้เอ่อ เวลาในการสร้างนะครับ หนึ่งปีเต็มนะครับ หรือว่า สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ โดยใช้อิฐ สามร้อยหกสิบห้า ก้อนเหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็นหินนะครับ ที่นี่นะครับจะมีการประดับดอกไม้นะครับ สลับเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามฤดูกาลนะครับ ช่วงนี้ก็คืออ๋อเพิ่งจะเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ แต่ยังไม่ร้อนดีนะครับ ดังนั้น ดอกไม้ที่มาประดับในช่วงนี้ก็คือจะเป็นดอกทิวลิปนะครับ ถ้าใครที่มา เคียงจูนะครับ ถ้าไม่ได้มา ช่อมซองแดนะครับ ก็เหมือนมาไม่ถึงเลยนะครับ บางอย่างก็คือ เป็นดอกแล้วนะครับ นี่ครับสวยมาก ดอกโบตันนะครับ ดอก กลิ่นเหมือนกุหลาบเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ นี่ เขาจะเรียกดอกโบตันใช่ไหมครับ หรือว่าอะไรนี่แหละนะครับ เหมือนดอกกุหลาบมากๆเลยนะครับ นี่ครับภาษาเกาหลีก็คือ โมรันนะครับ แต่ว่าประเทศไทยน่าจะเรียกว่า ดอกโบตันนะครับ ตอนนี้เพิ่งเริ่มบานนะครับ ถ้าเขาบานเยอะนี่ก็คือจะเต็มตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็สวยนะครับ เหมือนต้นหอมเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะ มันเหมือนกันเลยนะครับ ต้นไม้พวกนี้นะครับ เวลาเขาปลูกนะครับ เวลาหน้าหนาวนะครับเขาก็จะยุบตัวนะครับ พอถึงฤดูใบไม้ผลินะครับเขาก็ จะงอกนะครับขึ้นมาจากดินใหม่นะครับ ฮอลลี่ฮอกนะครับ ตัวนี้ทนนะครับอายุหลายปีเลยนะครับ ช่วงหน้าหนาวยุบตัวไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ แตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ อีกสักประมาณเดือนสองเดือนนะครับก็จะมีดอกแล้วนะครับ นี่ครับดอกผักกาด ถ้าปลูกเยอะๆให้มันเป็นทุ่งนะครับมันก็สวยนะครับ บ้านเราก็น่าจะปลูกได้นะครับผักกาดที่แบบ เหมือนบ้านเราอ่ะ นี่จ้ะ แต่ยังไม่มีใครนะครับที่ปลูกจนเป็นทุ่งแล้วก็ เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับถ้าบ้านเราทำก็คือ น่าจะสวยเหมือนกันนะครับ นี่ ดอกสีเหลืองอลามเลยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเขาเป็นดอกนี่แบบ จะเป็นสีชมพูนะครับสีม่วง ไม่รู้ชื่อนะครับแต่ว่าสวยมากๆตรงนี้ถ้าเป็นดอก นี่ครับป้าย ธงยี่นะครับเรื่องธงยี นะครับที่เคยมาถ่ายทำนะครับ หลายๆแป้งนะครับตอนนี้ก็คือ มีการปลูกนะครับมีการหว่านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็น ช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนะครับในการปลูกนะครับ นี่ครับส่วนช่วงนี้เราก็ ดูทิวลิปไปก่อนนะครับ ทิวลิป นี่ก็ถือว่าเป็น ดอกไม้นะครับที่มีความสวย มากๆแล้วนะครับสำหรับทิวลิป แต่ตอนนี้เขาเริ่มโรยไปบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าเขาปลูกมาตั้งแต่ต้นเอ่อ เอ่อเดือนนะครับ ช่วงนี้ก็คือโรยไปเยอะแล้วนะครับ